สวัสดีค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนเป็นคนที่ชอบจัดการ ถนัดงานบริหาร อินในธุรกิจ วันนี้พี่ลูกนัทจะพาน้องๆ ไปกันที่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้ว ไปกันเลย
เราเรียนเรียกว่าแต่ทุกฟังก์ชันของการทำธุรกิจเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะบีบ scope ให้มันเล็กลงเนี่ยเรามีทั้งหมด แปด สาขานะครับ อาจจะดูจากในบอร์ดนี้ก็ได้ เราจะมีสาขาวางแผนการเงินและการลงทุน แล้วก็สาขาการเงินเพียงแต่ว่าวางแผนการเงินและการลงทุนเนี่ยจะเรียนลงลึกเรื่องการลงทุนพวกตราสารหนี้หรือพวกเอกสารการการเทรดหุ้นเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นการเงินเนี่ยจะเป็นภาพกว้างทั่วไปเกี่ยวกับการเงิน corporate finance ตามบริษัทต้องมีฝ่ายการเงินดูแลเรื่องนี้อยู่นะ อีกสาขาหนึ่งที่เป็นคู่กันก็คือการตลาดกับการตลาดดิจิทัล การตลาดนี่จะเรียนภาพกว้างเรื่องการทำการตลาด แต่การตลาดดิจิทัลเนี่ยจะลงลึกเรื่องของการใช้ ทางด้านเทคโนโลยีผสมกับการตลาดในการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นการตลาดดิจิทัลเนี่ยจะเป็นการ apply เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านดิจิทัลต่างๆ เพื่อใช้ในการทำการตลาดนะครับ ต่อมาคู่ที่ สาม ก็จะเป็นการจัดการระหว่างประเทศแบบทั่วไป แล้วก็แบบมุ่งเน้นจีน ถ้าแบบทั่วไปเนี่ยก็คือเรียนแบบภาพกว้างนำเข้าส่งออกไม่ไม่เจาะจงพื้นที่ แต่ถ้าเกิดมุ่งเน้นจีนปั๊บเนี่ยจะเจาะลึกเรื่องประเทศจีนอย่างเดียวเลย เนื่องจากประเทศจีนเนี่ยมีลักษณะที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ก็จะมุ่งเน้นเรื่องนี้โดยรายละเอียดนะครับสำหรับอีก สอง สาขาที่เหลือนะครับก็คือสาขาการจัดการธุรกิจสมัยใหม่ อันนี้จะเป็นภาพกว้างโดยทั่วไปสำหรับการทำงานในออฟฟิศการเป็นผู้บริหารในเบื้องต้นนะครับและอีกสาขาหนึ่งยอดฮิตสุดก็คือสาขาโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่ง การจัดการคลังสินค้านะครับระบบการจัดการออเดอร์ งานหลังบ้านทั้งหมดทุกบริษัทจะต้องมีฝ่ายโลจิสติกส์คอย support สิ่งเหล่านี้นะครับ คือคณะเราเนี่ยกิจกรรมเยอะไม่ใช่ว่าเรียนเลคเชอร์อย่างเดียว เพราะว่าการเรียนเลคเชอร์เสร็จปั๊บเราจะมีกิจกรรมเสริม เราจับมือกับหลาย ๆ บริษัทเป็นงานโปรเจกต์เอ่ยมีพาไปดูงานเอ่ยเชิญวิทยากรเอ่ยเป็นเวิร์กช็อปแล้วก็มีนะครับเรามีเวิร์กช็อปทั้งเป็นแบบ broadcast แล้วก็มีเวิร์กช็อปที่เป็นแบบโปรแกรมออนไลน์ เราเรียกว่า อี อาร์ เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆอ่ะสิ่งที่น้องเตรียมไม่มีอะไรเลย คือเตรียมมาเรียนรู้นะครับ นอกนั้นเนี่ยทางอาจารย์จะเป็นคนที่ provide grooming พัฒนาให้พวกเราเนี่ยมีศักยภาพเต็มที่สูงสุดที่พร้อมไปทำงาน เพราะคณะเราเนี่ยเราตั้งเป้าว่า vision ของเราคือเน้นให้เด็กพร้อมในการได้งานทำเมื่อจบไปแล้วเนี่ยรับรองว่ามีงานทำแน่นอนนะครับ
เป็นคณะที่น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับมอกรุงเทพก็มองตั้งแต่ตอนจองเวิร์กช็อปตั้งแต่ทางเพจมกรุงเทพได้ลงแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะลองมาหาประสบการณ์ตรงนี้ค่ะโอ้ยก็ชอบการตลาดอะค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับการอ่าสร้างแบรนด์แล้วก็ดูที่พี่เขารีวิวมาก็น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะการตลาดนี่แหละค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ การตลาดเห็นพี่ๆเขาพูดกันว่าเออน่าสนใจดีก็อยากลองบ้าง
กะว่าจะทำเกี่ยวกับแบรนด์เสื้อผ้าครับ แล้วก็จะดูว่าแนวทางมันจะเป็นยังไงบ้าง
ส่วนผมสนใจเกี่ยวกับคณะนี้ครับ อยากรู้ว่ามันสามารถต่อยอดอะไรได้บ้างครับ
ผมอยากทำแบรนด์เกี่ยวกับพวกอาหารครับ
คิดว่าคิดไว้ไหมว่าอยากจะเรียนสาขาอะไร
การบริหารอะไรแบบนี้ครับเกี่ยวกับ marketing
ใจโลจิสติกครับ การทรัพยากร
ใจการจัดการครับ
เป็นโลจิสติกครับ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันสามารถแบบไปได้เรื่อยๆ แล้วช่วงนี้มันกำลังเติบโตในประเทศไทยครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในอนาคตเรามากกว่า
ที่นี่เขาแบบน่าสนใจเขาเด่นเรื่องการบริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็แบบน่ารักมากเลยให้คำแนะนำดีมากแบบเป็นกันเองอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบเจาะลึกจริงว่าแบบเด็กต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มต้นจากการชอบดูการขายของออนไลน์ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากแบบทำธุรกิจแบบพี่ๆใน Facebook ที่เขาไลฟ์สด แล้วก็มีความปังในธุรกิจของเขา
ในยุคสมัยนี้นะคะ คือโซเชียลมันมันดังมาก แล้วทุกอย่างมันจะต้องใช้การตลาด การตลาดเนี่ยมีส่วนกับทุกสาขากรุงเทพนะคะ เป็นมหาลัยสร้างสรรค์นะคะ มหาลัยเนี่ยเปิดโอกาสให้เราทุกคนได้ใช้ความคิด ความคิดของเราอะสำคัญมาก เพราะว่าอาจารย์ทุกคนจะสนับสนุนเรา
จบลงไปแล้วนะคะกับคณะบริหารธุรกิจบอกเลยว่าคณะนี้สาขาแน่นมาก แต่ที่แน่นไม่แพ้กันนั่นก็คือ passion ดีๆ ของน้องๆที่มาในวันนี้นั่นเองค่ะ น้องๆอย่าลืมมาออกแบบความสำเร็จด้วย passion ของตัวเองที่นี่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage Bangkok University ค่ะสำหรับวันนี้พี่ลูกนัดขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย